แล้วก็ไอ้พวกที่ขายซิม คือเป็น dealer ของพวกขายทัวซิมโทรศัพท์มือถือ ไอ้นี่ก็เยอะมากครับไอ้ซิมม้าที่ไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่ากสทช.ปล่อยให้ค่ายโทรศัพท์มือถือให้คนบางคนบางกลุ่มบางพวกเนี่ยไปเอาซิมมาขายโดยที่ไม่ได้ลงทะเบียนได้ยังไง และสุดท้ายไอ้ซิมที่ไม่ลงทะเบียนเนี่ยมันมาโพสต์ขายออนไลน์แล้วพวกไปซื้อก็ซื้อออนไลน์พอซื้อออนไลน์มันก็เอาโทรศัพท์ที่ขายแบบนี้ก็ไปหลอกลวง นะครับ มันก็ทำกันเป็นขบวนการนี่ถูกจับได้หลายแก๊งหลายพวกนะ อันนี้ก็คือพฤติกรรมการหลอกลวงเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ เรื่องการหลอกลวงเป็นเรื่องใกล้ตัว ควบคุมระบบโทรศัพท์มือถือของเราให้ดีเงินที่อยู่ในบัญชีที่อยู่ผูกไว้กับโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะไม่ต้องมีเยอะครับ เอาไว้น้อยๆเท่าที่จะจำเป็นก็แล้วกัน นะครับถ้าใส่ไว้ทั้งหมดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราเผลอเรอไปกดอะไรยังไงเมื่อไหร่แล้วคนที่ถูกหลอกให้กดลิงก์กดโอนไปเนี่ยนะส่วนใหญ่เขาก็จะพอจะรู้เรื่องพวกนี้อยู่แต่ก็ยังพลาด นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกมาจับกุมแล้วก็เตือนพี่น้องประชาชนอยู่เรื่อยๆนะครับกับมิจฉาชีพที่มาในรูปของออนไลน์เป็นแก๊งเข้ามาทางโทรศัพท์มือถือเมื่อก่อนเนี่ยโจรมันก็ต้องมาวิ่งราวมาแย่งกระเป๋าเราไปมันก็ต้องลงทุนหน่อยนะครับมันก็มาถึงบ้านปีนรั้วปีนหน้าต่างเข้ามาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องปีนนะเข้ามาทางโทรศัพท์มือถือเราก็ยื่นให้โดยการโอนไม่ยื่นให้โดยการโอนก็ไปกดลิงก์มันก็ดูดไปเลย นะครับอันนี้ก็ต้องบอกต่อนะครับคุณผู้ชมครับทราบแล้วก็บอกกันต่อไป